ท่านผู้ชมครับตอนนี้มีการเปิดเผยจากสื่อหลายสำนักนะครับอ้างแหล่งข่าวเป็นเจ้าหน้าที่ของทางการสหรัฐบอกว่าตอนนี้ทางกองทัพอากาศจีนครับได้สั่งให้เครื่องบินทิ้งระเบิดเตรียมพร้อมในระดับสูงก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ที่คาบสมุทรเกาหลีหรือไม่ครับ เจ้าหน้าที่หลายคนของสหรัฐเปิดเผยครับว่าสหรัฐพบการเคลื่อนไหวที่ผิดสังเกตของเครื่องบินทิ้งระเบิดหลายลำของจีนและมีการซ่อมบำรุงของเครื่องบินทิ้งระเบิดและเครื่องบินรบจำนวนมากกว่าปกติเจ้าหน้าที่บอกว่าอาจเป็นการเตรียมพร้อมสำหรับการฝึกซ้อมทางทหารหรือการรับมือกับสถานการณ์ที่น่าวิตกเกี่ยวกับเกาหลีเหนือครับ แม้เจ้าหน้าที่บางคนบอกว่าการให้เครื่องบินเตรียมพร้อมระดับสูงจะช่วยลดทอนเวลาเตรียมพร้อมสำหรับปฏิบัติการใดๆแต่เจ้าหน้าที่อีกคนบอกว่าน่าจะเป็นการเตรียมฝึกซ้อมและตั้งข้อสังเกตว่าฐานทัพอากาศเจ็ดแห่งซึ่งอยู่ในภาวะเตรียมพร้อมระดับสูงนั้นกระจายอยู่ทั่วประเทศครับไม่ใช่อยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่ใกล้กับพรมแดนเกาหลีเหนือ นอกจากนี้เจ้าหน้าที่อีกคนบอกว่าไม่มีใครคิดว่าจีนกำลังพยายามใช้วิธีกดดันทางทหารต่อเกาหลีเหนือให้ยอมจำนนแต่จีนน่าจะใช้วิถีทางทางการเมืองมากกว่าครับ ปัจจุบันสหรัฐกำลังพยายามกดดันให้จีนใช้อิทธิพลที่มีต่อเกาหลีเหนือเพื่อกำราบให้เกาหลีเหนือยุติการพัฒนานิวเคลียร์และขีปนาวุธขณะเดียวกันสหรัฐก็พยายามขู่ชิงโจมตีก่อนเพื่อสกัดกั้นเกาหลีเหนือในการทดสอบนิวเคลียร์ครั้งใหม่ทำให้ทั่วโลกต่างก็วิตกในเรื่องการเกิดสงครามขึ้นครับ